ผัวฝรั่งวัยเกษียณ ขอไปอยู่ประเทศไทย เรื่องนี้เป็นเรื่องของเมียฝรั่งคนหนึ่งที่เขาแต่งงานมากับฝรั่ง10กว่าปี10กว่าปีเนี่ยคือน้องเขาอายุห่างจากฝรั่งเนี่ย มากพอสมควร คราวนี้น้องเขาอยู่ในวัยทำงานทุกคน ส่วนฝรั่งเนี่ยพอถึงวัยเกษียณเขาก็ไม่ได้ทำงานไงก็อยู่แต่บ้าน ก็เหงา เออ อันนู้นอันนี้ส่วนเมียก็ไปทำงานทุกวัน ก็มันคนละวัยกันนะทุกคน อีกคนหนึ่งวัยทำงาน อีกคนหนึ่งเข้าวัยเกษียณ การที่เข้าสู่วัยเกษียณเนี่ย จากที่คนเคยทำงานอยู่ๆมาอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำงานทำการอะไร แล้วก็นั่งรอเมื่อไหร่จะเช้าเมื่อไหร่จะเย็นก็มันก็ปรับตัวลำบาก ก็เลยขอเมียไปอยู่ประเทศไทย ส่วนเธอก็ทำงานอยู่ที่นี่ต่อไป นี้ย้อนไปนิดหนึ่งคือผัวเมียคู่นี้เขาอยู่ด้วยกันเป็นผัวเมีย ในช่วงปีแรกๆปี2ปีแรกเป็นอยู่เป็นผัวเมีย แต่หลังจากนั้นแล้ว คือฝรั่งเขาก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับน้องเขาอีกเลย คือ ถ้าถามว่าเพราะอะไร ก็คือฝรั่งเขาก็เป็นคนเจ้าชู้อะทุกคน เขาก็เป็นคนเจ้าชู้ เวลาไปประเทศไทยเขาก็ไปมีคนอื่นอยู่เสมอ แต่ว่าอยู่ประเทศของเขา เขาก็ใช้ชีวิตเป็นคู่กับเมียเขากับน้องคนเนี้ย ก็นี่การใช้ชีวิตคู่เนี่ยในเมื่อผัวไปนอกใจแล้วอะไรแล้ว คือน้องเขาก็อยากทำงานต่อทุกคนก็ไม่ได้อยากจะเลิก และไม่ได้มีใหม่ ก็คือก็อยากทำงานต่อ ก็คือตกลงกันว่า คือเราจะอยู่กันในฐานะผัวเมีย เหมือนเดิมจดทะเบียนสมรสอยู่เหมือนเดิม พอกลับมาประเทศตัวเองก็คือ สถานะปกติ แต่เวลาไปประเทศไทยเนี่ยฝรั่งก็ไปจู้จี้กับคนนู้นคนนี้ คือถามว่าน้องเขาทำใจได้ไหม แรกๆก็ทำใจไม่ได้ แต่ตอนหลังเนี่ยเขาก็เหมือนก็ต้องทำใจอะเพราะว่าเขาก็มาหาเลี้ยงครอบครัวเขาเนาะไหนจะลูกเขาอีกไหนจะพ่อแม่เขาอีกปัญหาของเขาว่ามันใหญ่กว่าการใช้ชีวิตคู่ เพราะเขามาอยู่เมืองนอกเนี่ยแต่งงานมาที่แรกก็อยากใช้ชีวิตคู่เนี่ยแหละ แต่ชีวิตคู่อะมันไม่ประสบผลสำเร็จไงทุกคนก็ไม่รู้จะทำอย่างไร คราวนี้เขาก็อยู่กันแบบ เหมือนเพื่อนกัน ก็แยกกันนอน แยกกันนอนก็คือว่าไม่มีปฏิสัมพันธ์กันในฐานะผัวเมีย แต่อยู่บ้านเดียวกัน ทุกคนรู้ว่านี่คือผัวเมีย แต่ว่าไปประเทศไทยเขาก็ไปพร้อมกันแต่อะไรกันในขณะที่ไปประเทศไทยเนี่ยขณะที่น้องเขาอยู่ที่โรงแรมเนี่ย สามีเขาก็จะไม่พาผู้หญิงมาที่โรงแรม แต่ถ้าน้องเขาไปกลับไปต่างจังหวัดไปหาพ่อแม่เขาเมื่อไหร่เขาถึงจะพาผู้หญิงคนนั้นของเขามาประมาณนั้น แต่เขาก็ไม่ได้มีผู้หญิงแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นแฟนกันจริงๆไม่ใช่ คือเขาก็ชั่วครู่ชั่วยามของเขาประมาณนี้ ตอนนี้ด้วยความเข้าอกเข้าใจกันนั่นแหละ คือน้องเขาทำใจว่างั้นเถอะด้วยความที่ว่าอยากอยู่ต่อและอยากทำงาน เพราะว่าเสียดายความรู้ ที่เขาอยู่ประเทศไทยอ่ะ เขาไม่มีไงเขาก็ไม่ได้ทำงานอะไรดีมากมาย แต่มาอยู่ที่ต่างประเทศนี่เดือนหนึ่งเขาได้เงินเดือนเกือบแสนเขาบอกนะเขาได้เงินเดือนเกือบแสนหักภาษีแล้วอะไรแล้วเขาก็ยังเหลือเยอะอยู่ไม่ต่ำกว่า 5-6 หมื่นเขาบอกอย่างเงี้ยพี่หนูก็ กับเงินตรงนี้หนูก็สามารถส่งเสียครอบครัวส่งเสียลูกส่งเสียเต้าหนูก็ไม่อยากจะเลิกกับผัวอันนี้มาเข้าเรื่องต่อ พออยู่กันมา10 กว่าปีคืออยู่ในฐานะสถานะแบบนี้ทุกคนสถานะแบบนี้ ฝรั่งก็ให้เกียรติน้องเขาพอสมควรในขณะที่อยู่ด้วยกันไปประเทศไทยด้วยกันเงี้ย เขาก็ให้เกียรติพอสมควรคือไม่พาผู้หญิงมาอันนู้นอันนี้ถ้าน้องเขาไม่อยู่เขาถึงจะพามา คราวนี้ถึงวัยเกษียณเขาก็ขอที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทย ด้วยเงินเดือนของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย ก็ ประมาณ 2,000 กว่ายูโร คราวนี้ แล้วค่าเช่าบ้านทางนี้ล่ะ ค่าเช่าบ้านทางนี้เขาจะเป็นคนออกเพราะว่าชื่อเขาก็ยังอยู่ที่นี่อยู่แต่เมียคนที่อยู่ประจำคือเมียเขาก็ขอให้เมียเขาเพราะเมียเขาทำงานเนาะขอให้เมียเขาเนี่ยออกค่าน้ำค่าไฟค่า แล้วก็ค่าทีวีค่าอะไรเงี้ย ค่าใช้จ่ายจิปาถะทางเนี้ยก็คือให้เมียจ่ายเพราะเขาไม่ได้อยู่แล้วก็มันก็เมียจ่ายก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็อยู่กันแบบนี้เนาะเพราะอีกตอนที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะเป็นคนรับผิดชอบหมดทุกอย่างเมียไม่ได้ออกเลยคราวนี้เมื่อถึงคราวที่เขาขอไปอยู่ประเทศไทย เนาะโดยที่จะเช่าบ้านอยู่ต่อก็คือว่าถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดฉันกลับมาฉันก็มาบ้านนี้ได้อะไรเงี้ยคืออยู่กันเหมือนเพื่อนสนิทเหมือนญาติสนิทกันไปแล้วประมาณนี้แต่น้องเขาก็เตือนสามีนะเธอฉันจะบอกเธอให้นะ เงินที่เธอมีไปเนี่ยมันไม่พอหรอกกับการที่ว่าเธอไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยอ่ะโอ๊ยประเทศไทยอะไรก็ถูกจะตายฉันก็จะไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ฉันอยู่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ เตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง น้องเขาก็เลยปล่อยก็ตามนั้น ส่วนน้องเขาก็อยู่คนเดียวใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอยู่ที่นี่อยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยก็2 ปีประมาณ2 ปี2 ปีนี้ฝรั่งก็ไปไปมาๆนะไม่ใช่ว่าเขาไปอยู่ประเทศไทยอย่างเดียวคือเขาก็ต้องมาตรวจสุขภาพเขา เขาก็ต้องมาตรวจสุขภาพเขาเอายาประจำตัวของเขาไปกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าประกันที่ซื้อไปเนี่ย ประกันเนี่ย ใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้น เขาไม่ได้ว่าไปรักษาโรคประจำตัวเพราะว่าประเทศไทยนะคะอันนี้ คนที่มีผัววัยเกษียณหลายๆคนที่กลับไปอยู่ประเทศไทยยาที่ประเทศไทยกับยาที่ต่างประเทศไม่เหมือนกันเพราะฝรั่งเป็นคนที่เป็นชาติที่ รูปร่างใหญ่โตฉะนั้น ตัวความเข้มข้นของยาของคนไทยกับของฝรั่งก็จะไม่เท่ากันฉะนั้นยาของฝรั่งเนี่ยเราไม่สามารถจะไป รับได้ในราคาถูกๆหรือราคาเท่าคนไทยมันก็ไม่มีส่วนมากที่เขามีโรคประจำตัวเขาก็จะกลับมาตรวจสุขภาพที่ประเทศเขาและก็เอายาของประเทศเขาไปกินก็ประมาณนี้นะแล้วคราวนี้น้องเขาก็เตือนไปแล้วว่าเงินมันไม่พอหรอกอย่างนั้นอย่างนี้ คือจริงๆฝรั่ง ที่วัยพอเข้าวัยเกษียณอยู่บ้านมันเหงาไงทุกคนก็คงจะคิดมโนไปเองว่าเราอุ๊ยถ้าฉันไปอยู่ที่นู่นนะฉันจะเหมือนราชาเลยใครๆผู้หญิงคนไหนก็เจอหน้าฉันก็โอ๊ย sexy man โอ้ handsome man อะไรของเขาน่ะประมาณนั้นน่ะก็คิดว่าฉันจะอยู่ในโลกของสวรรค์ที่ว่าใครๆก็ชอบฉันเดินไปทางไหนมีแต่ผู้หญิงกู่หาประมาณนั้น ก็ไป พอไปอยู่ได้2 ปี กลับมาเพื่อจะ ช่วง 2 ปีก็ไปๆมาๆนะคะ แต่กลับมาครั้งล่าสุดก็มาบอกเมียว่า เธอ ฉันจะไม่กลับไปประเทศไทยแล้วนะ อ้าวน้องก็อ้าวทำไมล่ะ ก็เธอไปอยู่ที่นู่นก็เธอก็ว่าเธอมีความสุขดีไม่ใช่เหรอ ความสุขดี ใช่ ที่เขา ผู้หญิงไทยที่เขาโหยหาฉันเนี่ย เพราะว่าเขาต้องการเงินฉัน ถ้าฉันไม่มีเงินเขาก็ไม่เอาฉันเหมือนกัน สรุปแล้วทุกคน ไอ้ที่เมียเตือนนะไม่ฟัง เห็นว่าเวลาไปประเทศไทย ไปเที่ยวประเทศไทยแต่ละที สาวๆก็กู่ร้องอันนั้นอันนี้ นั่นคืออาชีพเขาค่ะ ไม่มีใครเขากู่ร้องเธอมานอนกับฉันฟรีๆเถอะ ฉันชอบเธอเหลือเกิน ฉันรักเธอเหลือเกิน อุ๊ย เธอหล่อเหลือเกิน เธอมานอนกับฉันฟรีๆ ไม่มีหรอก เงินค่ะ เงิน แต่นี้พอไปอยู่จริงๆแล้ว ไอ้ชีวิตมโนกับไอ้ชีวิตจริงมันไม่เหมือนกันไง ไม่มีเงินเขาก็ไม่มาอยู่ด้วย ไม่มีเงินก็ไม่ผู้หญิงคนไหน มานอนด้วย ถามว่า ไปอยู่อย่างนั้นเขามีผู้หญิงเป็นตัวเป็นตนไหม มีจ้า เขาก็มี อ้าว น้องสาวไทย ฟังตรงนี้ด้วยนะ บางคนมีเมียอยู่ที่ประเทศของเขา เขาไม่มีวันที่จะแต่งงานกับเรา เขาหลอกเอาเราไปอยู่กับเขาเฉยๆ เป็นแฟนเขา อุ๊ย ถ้าเขามีเมียอยู่แล้ว เขาจะมาอยู่ หนูจะไปอยู่กับเขาได้ยังไง ก็อยู่แบบนี้ไง เมียก็ทำงานอยู่ที่ประเทศนู้น เวลาเขาเป็นอะไรไปเมียเขาก็ได้รับเงินเกษียณต่อ แต่เวลาเขาอยู่ประเทศไทยเขาก็ตะละล้าหาคนมาอยู่ด้วย อยู่ ไปเอาสาวบาร์ไม่ได้ เพราะว่ามันแพง ก็หาผู้หญิงดีๆ หลอกผู้หญิงดีๆไปว่า โอ้ ทำความรู้จักกันนะ ฉันชอบเธออย่างนั้นอย่างนี้ ไปอยู่ด้วยกัน ทำความสะอาดให้เขา ซักผ้าให้เขา ดูแลเขา ทุกสิ่งทุกอย่าง บางทีอ่ะ บางคนอ่ะ ฝรั่งบางคนอ่ะ ให้เงินผู้หญิงไทย เดือนละ 10,000 บาท บางทีก็ 15,000 ถามว่าถ้าเขามาจ้าง คนไปดูแลเขาเนี่ย ถ้าอยู่ประเทศเขาเนี่ย มันไม่ได้ ฉะนั้นกับการที่เขาให้เราทุกเดือนเดือนละ 15,000 หรือ 11,000 บอกว่า อุ๊ย เขารักเรานะ พอเราไปอยู่เขาปุ๊บ เขาให้เงินเดือนเราเลย ก็เราดูแลเขา รู้ไหมที่ต่างประเทศเนี่ย เวลามีคนมาซักผ้าถูบ้านทำความสะอาดบ้านให้ ซักผ้ารีดผ้าให้ นอนกับเขาไม่ได้นะคะ เขาคิดเป็นรายชั่วโมง ค่าทำความสะอาดเนี่ยเป็นชั่วโมงเท่าไหร่ว่าไปเลย เสร็จแล้วสมมุติว่าเขาไปทำวันละ2ชั่วโมงก็จ่ายเขามา2ชั่วโมงแล้วเขาก็กลับเลย เขาไม่ได้มาอยู่เป็นคนใช้ เธอชงกาแฟหน่อย เธอล้างจานหน่อย เธอทำอาหารหน่อย เธอซักผ้าหน่อย เธอรีดผ้าหน่อย เธอไปซื้อนั่นให้ฉันหน่อย ไม่มีนะคะ ฉะนั้นหนูอย่าไปคิดว่าการที่เขาไปอยู่ที่นู่น แล้วพอเราอยู่กับเขา เขาให้เงินเดือนเราเลย เราก็เลยปักอกปักใจคิดว่าเขารักเรา บางทีเขาคิดแค่เอาเราไปไว้ใช้เฉยๆ ราคาที่เขาจ่ายให้เราอะแค่ 11,000 หรือ 15,000 น่ะ มันไม่ได้แพงเลยสำหรับประเทศเขาอะมันไม่ได้แพงเลย เหมือนกับแฟนน้องเขาเนี่ย เขาก็มีผู้หญิงขาประจำแบบนี้เหมือนกัน แรกๆไปก็ไปนอนกับผู้หญิงบาร์ นี่ผู้หญิงบาร์พอเงินไม่มีให้เขา เขาก็ไม่เอาอะ ก็ไปมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในชีวิตตรงนี้ ก็มาดูแลที่อพาร์ตเมนต์อันนู้นอันนี้เขาก็ให้เงินเดือนน่ะ10,000มั่ง15,000มั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้หญิงก็ถ้าอยากได้เงินเพิ่มก็ต้องไปทำงานเอาเนี่ยอยู่กับฝรั่งวัยเกษียณที่ประเทศไทยจะเป็นแบบนี้แต่เขามีเมียอยู่ที่นี่นะฝรั่งคนเนี้ยเขามีเมียอยู่ที่นี่แล้วแต่ว่าเขากลับมาเขามาบอกเมียเขาว่าเออเขาจะไม่ไปอยู่แล้ว ประเทศไทยเขายกเลิกหมดแล้วยกเลิก การเช่าห้องการอะไรหมดแล้วตอนนี้จะกลับมาอยู่ที่ประเทศตัวเองสาเหตุถามว่าเพราะอะไรเงินหมดจ้ะเงินหมดไอ้เงินที่ตัวเองเก็บสะสมไว้อะไรไว้ก็เอาไปใช้เสียหมดตอนนี้ก็เหลือแค่เงินเกษียณ เมียบอกว่าฉันเตือนเธอแล้วทำไมเธอไม่ฟังแต่ถามว่าเมียเขา โกรธไหมเพราะว่าเงินที่สะสมมา ไม่เหลือเขาไม่โกรธหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กันในฐานะผัวเมีย เขาอยู่กันในฐานะที่ว่าตอนหลังเนี่ยเขาอยู่กันแบบเหมือนเพื่อนเหมือนญาติกันฉันก็คือเงินใครเงินมัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝรั่งจากไปน้องเขาก็จะได้เงินเกษียณจากของฝรั่งเงินแม่ม่ายต่อจากของฝรั่งเท่านั้นเองแต่ถามว่าไอ้เงินเก็บของฝรั่งเนี่ยคือฝรั่งเขาก็ไม่ได้เคยให้น้องเขาอยู่แล้วไงน้องเขาก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้แต่น้องเขามาเล่าให้ฟังว่าฝรั่ง ผัวเขาเนี่ยที่ขอไปอยู่ประเทศไทยอะในที่สุดก็ต้องกลับมาอยู่ประเทศของตัวเองเพราะว่า เงินหมดแล้วก็ถ้าไม่มีเงินให้ผู้หญิงผู้หญิงเขาก็ไม่อยู่ด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งผู้หญิงยิ่งสาวก็ยิ่งจ่ายเยอะ ยิ่งสาวก็ยิ่งจ่ายเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาป่วย พอแก่แล้วเข้าวัยเกษียณแล้ว อายุเยอะขึ้นเยอะขึ้น โรคก็ถามหาเป็นโรคนั้นโรคนี้สารพัดโรคที่จะเป็นช่วงหลังเนี่ยที่กลับมาตรวจสุขภาพก็เจอโรคนู้นโรคนี้ในที่สุดก็เลยขอกลับมาอยู่ที่ประเทศตัวเองไม่ไปที่ประเทศไทยแล้วเมียก็เลยถามอ้าวแล้วผู้หญิงที่เธออยู่กับเขาล่ะ ก็เขาก็คงต้องไปหาคนใหม่นั่นแหละเพราะว่าฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงอ้าว แล้วผู้หญิงเขารู้ไหมว่าเธอมีเมียอยู่ที่นี่เขาบอก ก็เขาก็ไม่ได้เคยถามฉันนะ ฉันก็ไม่ได้บอกเขา คือเราก็อยู่เป็นเพื่อนกันเขาก็ทำความสะอาดให้ฉันทำนู่นทำนี่ให้ฉันทุกอย่างในบ้านแล้วก็นอนกับฉันได้ด้วยก็ฉันก็จ่ายแค่15,000เขาก็อยู่กับฉันน่ะ ฟังนะคะทุกคนฟังกับคำพูดที่ฝรั่งเขาพูดแบบนี้ฉะนั้นน้องๆที่อยู่ประเทศไทยอยู่กับฝรั่งวัยเกษียณตามสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วเราไปทำงานนู่นทำงานนี่ให้เขาระวังจะเจอฝรั่งแบบนี้ อันนี้น้องเขาเล่าว่าเขาห้ามแฟนเขาแล้วว่าอย่าไปประเทศไทยเงินที่ใช้ที่กินน่ะมันไม่พอหรอกเพราะว่าไปมันไม่ได้แค่กินแค่ใช้มันต้องมีอันนู้นอันนี้สารพัดที่จะจ่ายชอบผู้หญิงคนไหนมากหน่อยก็ทุ่มมากหน่อยชอบผู้หญิงคนไหนน้อยหน่อยก็ทุ่มน้อยหน่อยแต่พอหลังๆโรคถามหาอะไรถามหาก็ต้องกลับมาอยู่ประเทศตัวเองเพราะว่าไม่สามารถที่จะไปรักษาที่ประเทศไทยได้ก็ ส่วนผู้หญิงที่เขาไปใช้ชีวิตอยู่ด้วย2ปีอะที่ไปใช้ชีวิตอยู่ประมาณเขาบอกว่าที่เขาไปใช้ชีวิตที่นั่น2ปีอะ ช่วงแรกเขา นอนกับน้องๆสาวบาร์ใช่ไหมพอเงินใกล้หมดเขาก็ไปเอาผู้หญิงคนหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณปีหน่อยๆก็ผู้หญิงคนนี้ตอนนี้ก็ยังอยู่ประเทศไทยถามว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะรู้สึกอะไรไหมพี่คิดว่าเขาคงต้องรู้สึกเพราะว่าคนไทยเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราอยู่กับใครสักคนคนนั้นก็คือผัวเราถึงแม้ไม่ได้จดทะเบียนสมรส เต็มใจที่จะดูแลเขา และเขาก็ให้เงินเดือนทุกเดือนเดือนละ 15,000 15,000 เนี่ย อันนู้นเขาก็ซื้อให้กิน อันนี้ก็ซื้อให้กิน ก็ยิ่งมีความผูกพันกับเขา แต่จริง ๆ ฝรั่งอะเขาไม่ได้คิดกับเราว่าเราเหมือนเมียเขาหรือเหมือนแฟนเขา เขาคิดกับเราว่าแค่เป็นคนทำความสะอาดให้เขาเท่านั้นเอง อันนี้พี่ก็จะมาเล่าให้ฟังแค่นี้เนาะ น้องเขาก็บอกว่า อยากจะให้พี่บอกกับหลาย ๆ คน ผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนที่อยู่กับฝรั่งแก่ๆทางประเทศไทย ที่เขาไปอยู่ประเทศไทย ก็พึงระวังตัวเองไว้และสำคัญตัวเองไว้ให้ดี ว่าฝรั่งบางคนเขามองเราแบบนี้ ก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไม่ด่าไม่ว่ากัน เพราะว่าบางครั้งคนไทยที่อยู่ประเทศไทยเขาไม่เข้าใจว่าฝรั่งคิดอย่างไร บางทีก็คิดแทนฝรั่งว่าฝรั่งจะคิดแบบนี้คิดแบบนี้ ซึ่งเรื่องจริงอ่ะเขาไม่ได้คิดอย่างที่เราคิดเลยค่ะ